บ้านต้นไม้ของเราก็เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วกับการทดลองสร้างบ้านต้นไม้หลังที่2นะครับในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่13กันแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานเรารู้สึกหวั่นๆกันนะครับกับการรับน้ำหนักของต้นไม้ก็เลยขุดหลุมรอตั้งเสานะฮะแต่เสาไม้เรายังหาไม่ได้ครับเราก็เลยต้องใช้ไม้แบบนี้ค้ำไปก่อนแล้วกันเนาะก็ถือว่าค้ำอยู่เหมือนกันนะครับกับไม้แค่2เส้นเองนะฮะเวลาเราเดินขึ้นไปทำงานรู้สึกแน่นเลยนะมันไม่โยกไม่เยกเลยนะครับเช้านี้เราก็มาลุยงานกันต่อนะฮะกับการยิงฝาผนังเหมือนเช่นเคยครับผมวันนี้ผมจะพยายามพากให้ยาวที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะการยิงฝาผนังแบบนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่มันก็มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยเมื่อตอนเช้านะครับผมได้ไลฟ์สดไปตอนเช้านะครับประมาณ
นะฮะ นะครับ
10 โมงนะฮะใครที่ดูไลฟ์สดก็น่าจะรู้นะครับพี่ไก่ทำแผ่นนี้ยังไม่เสร็จเลยนะครับจนผมลงไลฟ์แล้วประมาณ1ชั่วโมงนะครับแล้วมาอัดคลิปต่อเร็วๆแบบนี้นะก็ยังไม่เสร็จนะครับอย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปนะฮะคืองานไม้มันต้องเป็นงานที่ละเอียดนะครับต้องค่อยๆวัดค่อยๆตัดค่อยๆแต่งไปนะฮะแล้วอย่างตรงจุดนี้ก็อยู่ที่สูงด้วยนะครับอันตรายเหมือนกันนะต้องใส่ safety ไว้นะครับก็ถือว่าใช้เวลาเกือบ2ชั่วโมงเหมือนกันนะครับการยิงไม้ฝา4แผ่นที่องศาต่างกันนะยากนิดหนึ่งนะต่อมาพี่ไก่ก็เริ่มยิงฝาในส่วนของห้องน้ำแล้วก็ให้พี่ไก่กับผู้ช่วยทำงานไปนะครับพี่ไก่มีลูกมือแล้วนะครับผมก็มานั่งเล่นกาวดีกว่านะฮะคอมเมนต์เขาบอกว่าน่าใช้กาวกับขี้เลื่อยครับมาอุดรอยต่อรอยรูอะไรพวกนี้เองก็ไม่เป็นเหมือนกันนะครับทำตามเขานะฮะแต่ก็ว่าประหยัดงบเหมือนกันนะฮะก็น่าจะประหยัดกว่าสีโป๊ไม้สำเร็จที่ผมซื้อมาตอนแรกอันนี้ก็ใช้แค่กาวลาเท็กซ์กับขี้เลื่อยที่เรากวาดทิ้งอยู่แล้วนะครับเอามาผสมผสมกันนะครับผลงานออกมาก็จะประมาณนี้ครับพอผสมเข้าที่กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปอุดพวกรูตามรอยต่ออะไรต่างๆดูนะฮะจริงๆผมก็ไม่อยากอุดนะครับพวกรูนะฮะเผื่อเอาไว้ดูอะไรบ้างนะครับก็คิดไปคิดมาเผื่อไว้นอนเองครับอุดดีกว่าฮะเผื่อเขามีใครเขาคิดเหมือนผมเนาะคิดดีไม่ได้เลยนะผมเองก็ใช้มืออุดอยู่ตั้งนานปาดไปปาดมามันก็ไม่เรียบให้สักทีนะครับทดลองหาเศษไม้มาปาดเอาเรียบกว่าเยอะเลยนะฮะลุงนี้น่าจะใช้เกียงเนาะแต่ผมเกียงมันไม่มีนะขี้เกียจลงไปซื้อนะครับประหยัดงบหน่อยซะเศษไม้เนี่ยแหละครับคิดซะว่าใช้เศษวัสดุอุปกรณ์ต่างๆให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะฮะที่ไหนได้ขี้เกียจลงไปซื้อส่วนทางด้านพี่ไก่นะครับก็เริ่มตีโครงข้างล่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไม้ฝาด้านล่างของห้องน้ำนะต่อไปเราก็เริ่มตัดไม้นะครับเพื่อยิงฝาด้านหน้าก่อนเลยนะตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับตัดแค่องศามุมซ้ายขวานะครับแล้วก็ยิงตรงๆขึ้นไปเลยถ้าให้มองว่าจะยากก็ยากตรงที่มันต้องติดต้นไม้แบบนี้ครับต้องค่อยๆสอดเอานะฮะช้าๆหน่อยแล้วกันนะทำงานบนบ้านต้นไม้ก็แบบนี้ฮะอุปสรรคมีให้ดูอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการบากการเจาะการอะไรต่างๆ
นะฮะ ส่วนครับ นะฮะ นะฮะ นะครับ นะครับ นะครับ
มากมายครับงานไม้นี่ต้องละเอียดเหมือนกันวันนี้พี่ไก่ก็มีผู้ช่วยนะครับผลงานก็เลยออกมาได้ค่อนข้างจะไวคอยหยิบจับคอยเล็งคอยเป็นลูกมือให้พี่ไก่ถือว่าทุ่นแรงพี่ไก่ได้เยอะพอสมควรนะและในระหว่างที่เราทำงานกันอยู่อย่างขมักเขม้นเจ้าบ้านเขาก็ได้เดินมาสอดส่องดูแลผลงานของเขานะครับถ้าถามว่าแปลกไหมสัตว์ชนิดนี้มันไม่แปลกนะครับคือจิ้งเหลนนั่นเองนะครับแต่ที่แปลกคือเขาไม่กลัวคนเลยเดินรอบบ้านต้นไม้ของเราเลยนะครับแล้วคอยสอดส่องไปนู่นไปนี่มาเช็คงานมาตรวจงานอะไรประมาณนี้คงจะมาดูว่าพวกเราทำงานกันเรียบร้อยไหมอะไรตรงไหนผิดพลาดตรงไหนไหมเหมือนโฟร์แมนประมาณนี้เพื่อนๆก็ดูเอาเองนะครับมองทุกซอกทุกมุมนะครับเช็คทุกรายละเอียดเลยจริงๆโดยปกติแล้วเนี่ยจิ้งเหลนหรือสัตว์ต่างๆมักจะกลัวคนนะครับตัวนี้ไม่กลัวนะครับเหมือนเป็นบ้านของเขาเลยเนาะก็ถือว่าแปลกดีครับเพิ่งเจอกันครั้งแรกก็สนิทกันแล้วนะฮะ
นะฮะ ก็ นะครับ นะฮะ นะครับ
ตัดมาที่การทำงานของจิ้งเหลนนั่นไงเคิร์มไปแล้วไม่น่าพากจิ้งเหลนนานเลยครับเคิร์มไปเลยเอาใหม่ฮะตัดมาที่การทำงานของพี่ไก่นั่นเองนะตอนนี้พี่ไก่ก็เริ่มทำฝาด้านหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฝั่งฝาด้านหน้าของห้องน้ำก็จะออกมาประมาณนี้ที่คนโบราณเขาเรียกว่าเริ่มเป็นฝั่งเป็นฝาใช่ไหมเมื่อฝาด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาเก็บรายละเอียดตรงขอบประตูกันนะครับตอนแรกผมก็ว่าจะเอาไม้แผ่นยาวๆมาปิดเลยนะครับพี่ไก่บอกว่าไม่สวยฮะเอาแบบทีละชิ้นทีละชิ้นแบบนี้ดีกว่าครับไหนๆก็ทำมุมทำอะไรแบบนี้มาเกือบทั้งหลังอยู่แล้วทำให้มันสวยซะทีเดียวเลยนะครับพี่ไก่ได้กล่าวไว้นะจัดไปครับงานละเอียดแบบนี้ต้องยกให้พี่ไก่เขานะต้องค่อยๆตัดองศาแล้วก็ทำเป็นแผ่นเล็กๆแบบนี้ครับแปะไปเรื่อยนะแผ่นไหนตัดมาไม่เข้ารูปไม่เข้ารอยก็เอาไปตัดใหม่นะครับแบบนี้นะฮะถ้าบนอยู่หลายรอบเหมือนกันเมื่อทำแผ่นฝาหน้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูตรงด้านของห้องนอนกันบ้างนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ปวดหัวนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นส่วนโค้งส่วนเว้าแบบนี้ฮะมันเป็นองศาที่แตกต่างกันออกไปนะครับมันไม่เหมือนตรงๆที่ผ่านมาเวลาไม้ที่จะชนกันเนี่ยมันไม่ได้มุมองศานะก็ถือว่าใช้เวลาคิดกันอยู่พักใหญ่เหมือนกันนะครับกว่าจะได้นะก็ต้องลองวัดตัดดูก่อนนะฮะแผ่นแรกครับวัดตัดไปเรื่อยนะครับแล้วเรามาทาบดูนะมันจะเป็นยังไงอะไรแบบไหนแบบนี้ฮะมันชั้นต่อไปจะเข้าได้ไหมโอ้มันยากเหมือนกันแล้วก็ต้องมาคำนึงถึงแผ่นที่แบบว่าต้องต่อด้านข้างครับมันจะต่อมันจะประกบกันได้ไหมนะตรงมุมนี้นะครับหรือจุดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะยากเอาเรื่องเหมือนกันนะครับต้องทดลองทำวนไปวนมาอยู่หลายรอบเช่นกันก็ถือว่ากว่าจะได้แผ่นแรกที่จะให้มันลงตัวกันนี้เวลาเอาเรื่องมากๆพอสมควรนะครับเมื่อเราทำแผ่นแรกได้แล้วนะครับแผ่นต่อไปมันก็จะไม่ยากแล้วครับตัดตามแบบแผ่นแรกเลยนะพี่ไก่ก็นั่งตัดไม้ไปผู้ช่วยก็ยิงไปรอไปเรื่อยๆก็ถือว่าใช้เวลาตรงจุดนี้ไม่นานนะครับกับการยิงไม้ฝาขึ้นไปตรงถึงเพดานต่อมาก็จะเป็นเรื่องของแผ่นสุดท้ายข้างบนเราต้องทำการบากไม้ต้องใช้วงเดือนของมาซารุเขานะครับในการบากไม้นะมันง่ายดีนะเมื่อเราทำการบากไม้เสร็จแล้วก็เรามาใส่ดูนะเมื่อเราเล็งเห็นว่ามันได้ที่แล้วก็ยอกเลยครับและแล้วสิ่งที่เราไม่คาดคิดในวันนี้ก็มาถึงหลังจากที่เราไม่ได้พบเจอกันมาสัก
ครับ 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 นะฮะ ฮะ ก็ นะฮะ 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 นะครับ ว่า มาเนาะ นะครับ นะฮะ นะครับ นะฮะ นะครับ ใช้ นะฮะ นะครับ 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 นะฮะ นะฮะ
3-4 วันแล้วนะครับนั่นก็คือลมแล้วก็พายุแล้วก็ฝนนั่นเองนะครับพวกเราก็ไม่ลังเลที่จะต้องเร่งฝีมือกันแล้วนะก่อนที่ฝนจะมาถล่มพวกเรานะต้องรีบกันหน่อยนะตรงจุดนี้เราต้องตัดไม้รอนะครับในฝั่งขวาของหน้าห้องนอนเมื่อเราตัดไม้ตามขนาดได้ที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็ยอกกันเลยนะครับเร่งให้สุดๆเลยนะครับก่อนฝนจะมาเนาะระหว่างการทำงานอยู่จุดนี้นะครับฝนก็ค่อยๆโปรยปลายลงมาแล้วนะก็ยังถือว่ายังไม่แรงมากนะครับยังพอรับมือไหวนะแผ่นสุดท้ายจะเสร็จอยู่แล้วนะครับมาติดหัวน็อตอีกนะครับเราก็ต้องทำการบากไม้หลบหัวน็อตนะครับเพื่อให้ยิงไม้ฝาได้สนิทแนบแน่นนะครับและแล้วในที่สุดก็มาถึงนะครับฝนก็ได้ทยอยตกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นะครับ นะฮะ นะครับ นะฮะ นะฮะ
แต่ก็ถือว่าโชคดีนะครับวันนี้ไม่มีลมนะครับมีแค่ฝนตกลงมาเฉยๆส่วนขอบหลังคาที่เรายื่นออกจากตัวบ้านไปประมาณ30เซนติเมตรนะครับก็ไม่ทำให้ไม้ฝาของเราเปียกแต่ตรงซิงค์ล้างจานที่เรายื่นออกไปนะครับไม่เหลือเดี๋ยวเราอาจจะหาชายคาต่อยื่นออกไปนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงด้านหน้านะครับก็จะเปียกตอนช่วงระเบียงก็คือประมาณหลักเมตรหนึ่งนะถ้าถามว่าถ้ามีลมสาดไหมก็ไม่เหลือนะครับก็โชคดีครับที่ฝนไม่ตกลงมาตรงๆนะครับเรายังยืนทำงานกันได้และหลายคนที่ถามว่ากลัวฟ้าผ่าไหมก็ไม่ต้องห่วงนะครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ท่ามกลางสายฝนนะครับทุกคนก็อยู่บนบ้านต้นไม้ทั้งสองต้นเลยนะครับผมก็จะอยู่ตรงต้นนี้นะต้นไม้หลังแรกที่เราได้สร้างกันมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็พี่ไก่อยู่หลังที่2นู่นนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็เทสให้ดูกันแล้วนะครับบ้านต้นไม้ของพวกเราก็มีจิ้งเหลนเหมือนกันนะฮะไม่ใช่สิครับ
นะฮะ เนาะ นะฮะ ส่วน นะฮะ ผม นะฮะ ครับ นะฮะ ครับ
ไม่โดนฟ้าผ่าครับประมาณนี้ฮะเพิ่มกับจิ้งเหลนยังไม่หายเลยวันนี้ก็ขอแค่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถือว่าได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะส่วนที่เหลือของห้องน้ำฝั่งขวานะครับด้านหลังแล้วก็ด้านข้างเดี๋ยวทำกันต่อนะครับไม่น่าจะยากก็ขอบคุณที่รับชมเสมอมานะครับผู้ติดตามพวกเราอยู่แล้วนะครับผู้ที่กำลังจะติดตามในตอนนี้นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะบ้านต้นไม้หลังที่2ของพวกเราก็เดินหน้าค่อยๆเสร็จไปเรื่อยๆนะก้าวเดินไปพร้อมๆกันกับสปอนเซอร์หลักของเรามาสรุนั่นเองนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมและติดตามพวกเราเสมอมาครับกับการทำไปเรื่อยไม่มีสาระของพวกเรานะครับ
วันนี้